สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ มื้อนี้พี่น้อง สิพาพี่น้องมา อัน ฮื้อม้างสวนมานี่ ตอนนั้นพาพี่น้องมาเฮ็ดสวน ตอนนี้พาพี่น้องมาม้างสวนเนาะ ม้างออก เอาเม็ดมูนี่ไว้พี่น้องเอาเม็ดคะน้าไว้เบิ่งดู ให้พี่น้องเบิ่งเม็ดคะน้าว่าเป็นยังไง โอ้ย มันเหนียวแต่น้อประเดี๋ยวนี้ พี่น้องเห็นบ่ ว่ามันแก่เลยเด้เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องใส่เบิ่งในว่ามันแก่แล้วเนาะ มันแก่แล้วจ้ะเขาก็เลยสิเก็บไว้เพราะว่าไว้ทั้งนอกมันก็มีแต่ มันก็สิมีแต่ หนาวกับหนาวมันก็สิตายถิ่มซื่อๆมันก็สิเน่านะพี่น้องเนาะก็มันเน่าแล้วมันเฮาก็สิบ่ได้พันธุ์มันหลายอันจริงๆเขาก็เก็บไว้แน่ เก็บไว้แน่แล้วล่ะแต่เฮาก็อยากได้ไว้หลายๆเนาะย่านมีหมู่มีพวกมาขอเฮาก็จะได้ให้เนาะหรือเฮาจะเอาไปแจกหมู่แจกพวกก็ได้ อันเปิดเพิ่นอยากปลูกคะน้าเนาะก็เลยว่า พาพี่น้อง มาซอยเห็ดจ้า ตอนนั้นก็มาซอยปลูกตอนนี้ก็มาซอยฮื้อ <laughs> ขอแรงใจนะคะขอแรงกายและก็แรงใจ ซอยกันจ้ามานี่ เสียแล้วจ้า <laughs> พี่น้องจะเบิ่งเด้อ โอ้ยนอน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  หาถุงมือก่อนเอาถุงมือมาอยู่ เพราะว่า พี่น้องเอ้ยตอนนี้มันหนาวหนาวจ้าหนาวแห้ง หนาวบางอย่างคัก ข่อยออกมาซื่อๆดอกมันหนาวแห้งแต่ก็ คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วคือว่าล่ะล่ะกันเฮาว่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดก็สิอยู่หั่นล่ะบ่เฮ็ดจักเทื่อ สิเฮ็ดบ่เฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยต้องเฮ็ดจ้ะ คันมีแต่บอกว่าสิเฮ็ดสิเฮ็ดก็บ่เฮ็ดจักกะเทื่อ นี่ล่ะ แต่ดินก็สิเก็บไปปลูกปีหน้าพี่น้องดินก็สิเก็บไปปลูกปีหน้าเพราะว่า ดินมันก็ยังดีอยู่อะนะดินคอมพอสมันยังดีอยู่จ้ะ นั่นน่ะ ก็สิเก็บลวดเก็บหยังไว้เนาะ นี่ ตรงนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่เป็นให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า เป็นจังไดลมก็แห้งแห้งเด้อมื้อนี้ ลมก็แห้งหนาวก็หนาวโอ้ย เห็ด ฝรั่ง ออดมือออดยามแล้ววันนี้ นี่ไม้ไผ่เก็บไว้ ไม้ไผ่จักเล็กจักน้อยก็มีประโยชน์เด้พี่น้องเอ้ยต้นน้อยต้นใหญ่ อย่าเอาถิ่ม ปีหน้าจะได้ปลูกอีก เอา ก็บ่ออกแท้ก็สิหากันแท้ จะคือบ่ออกพี่น้องนี่ ไปสิให้ออกก่อนพี่น้องเอ้ยลวด มันเป็นลวดคุ้มเหมือนนกโอ้ย ก็เสือ ลวดคุ้มนกพี่น้องแต่บ่คุ้มก็จะบ่ได้กินน้ำขาวมีแต่แนว โอ้ย หนาวก็หนาว ฉันบ่เฮ็ดกับบ่แล้ว อ้าวคือบ่ออกละสู เฮ็ดใจอีหยัง โหลดแค้นกันเรื่องอะไรคะ ทำไมถึงไม่ยอมออก นี่พี่น้อง เป็นสีแบบนี้ ไปเอาลวดคุ้มใหม่พี่น้องนี่โอ้ <laughs> เสือข่อยกระโปรงน้ำมันนั่นล้ม โทษที่ได้พี่น้อง เก็บไว้ พอปีหน้า อ้าวกูไปเกาะอันนั้น ต้นดอกไม้เอ่ยเพิ่น โอ๊ยขึ้นมาหมดตอเลยเป็นนี่เอาสู มันสิแม่นบ่ล่ะ ขยับอันนี้ก่อน อันนี้ก็จะได้เอาไว้ทั้งในบ้านแหละพี่น้องเอ้ย เพราะมันหนาวแล้ว นี่ เก็บไว้ในบ้านแล้วพี่น้องโฮมใหญ่ก็สิไว้ในบ้านเพราะว่า เฮาบ่ได้มานั่งข้างนอกแล้ว หนาวแล้วให้สินั่งไหวเนาะ เก็บไปคืน หนาวแล้ว ระเบิงระเบิงตัวพี่น้องเอ้ย ไปตัดจำนี้ไว้ก่อน ถอนนี่แหละ พอท่านไหนไปถอนเลย น้องถอนออกก่อนเลย มันออกจากดินเนาะดินมันสิได้ บ่เสื่อมเนาะถ้าน้องบ่ถอนออกมันก็สิเสื่อม นี่เขาจะเอาไปไว้ในบ้าน เพราะว่าก็สิไปยัดมันไว้ ต้นขึ้นฉ่ายมันพอได้กินอยู่พี่น้อง พอไปนี่ ขึ้นเลยเด้พี่น้องเห็นบ่ ต้นขึ้นฉ่ายเก็บไว้กิน เอาไปรีไว้ในบ้านไปยัดกันไว้เป็นปลากระป๋องปุ่มปุ้ยในบ้าน อุ้ยลูก คือหมื่นล่ะ ทำไมถึงหมื่นจ๊ะ ตอนนั้นก็ได้กินกันจนว่า ตอนนี้ก็ฮือกันออกอีกแล้ว นี่แหละเนาะมนุษย์คนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งปีหนึ่งผ่านไป คือจังเนี่ยน่ะ ดำหน้าแล้วก็เกี่ยวเขาเกี่ยวขอแล้วก็ดำหน้านี่แหละ คือกัน พี่น้องต้นคะน้าข่อยใหญ่ๆนะต้นคะน้าข่อยนะ มันใหญ่ๆ เก็บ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  นี่ พี่น้องเขาจะว่าอย่างสู้ฟัง อันคะน้าข่อยนะ ตอนมันขึ้นใหม่ๆนะมันงามงามเลยพี่น้องข่อยบ่กล้ากินข่อยเสียดาย ใบเนี่ยบักยางไงแล้วบักยางงามนะข่อยบ่กล้ากิน อันสะพอน ใบมันอันมันก็สิหมดใหญ่มันเนาะมันสิหมดใหญ่มันก็สิหมดอันนั้นหมดอันอีหยังนะ มันก็สิเริ่มเหี่ยวลงมันสิเริ่มออกดอกนะพี่น้องเพราะมันเริ่มออกดอกใบแล้วมันน้อยลงไหมเอ้า อันต้นงามๆข่อยบ่กล้ากินข่อยเสียดายก่อนโอ้ยบ่กล้ากินเสียดายเก็บไว้ก่อน บัดยามนั้นมาล่ะอ้าว ตอนนี้ก็รู้แล้ว กันมันกำลังงามๆในฟ้าวกินมัน ปกติมันก็สิ ใบมันก็เพราะมันออกดอกแล้วมันก็สิเริ่มน้อยใบมันก็สิเริ่มเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลงนะใบมันก็สิเริ่มหดไว้มันเหี่ยวมันหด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  นั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละ ตอนนี้ก็รู้แล้วยามน้ำมันงามๆข่อยสิฟ้าวกินปีหน้า นั่นแหละ กะ ต้องเจอกับกินว่าท่านมันงามหลาย มันหลายนะพี่น้อง เก็บนี่มันรีไปนี่ก็ หนาว อันนี้เขาจะตัดเอาแต่อันนั้นมันได้ไหมนี่ เขาจะตัดเอาแต่ดอกมันพี่น้อง พี่น้องมาเบิ้ง เขาจะตัดเอาแต่ดอกมัน ให้พี่น้องมาเบิ้งเนาะ โทษทีเด้อพี่น้องเด้อ โทษทีนะคะ ตัดเอาแต่ดอกมัน เขาจะไปพึ่งอันนั้นใส่ถุงไว้ แดดส่องตา มันเลี่ยมตา มันเหลี่ยมตาพี่น้อง อันนี้ก็จะเอาไปใส่ถังนั่นขยะสีเขียว ไว้นี่ก่อน มันตาย เพราะว่ากันเฮาเอาไว้โดนมันสิกินดินเฮาเนาะ มันก็สิกินปุ๋ยเฮาหลายโพดเนาะพี่น้องเนาะ มันสิกินปุ๋ยเฮาปีหน้าสิบ่ต้อง สิบ่ซื้อใหม่หรอกมันกินหมด ก็เลยฟ้าวเนี่ยมันก็ นี่พี่น้องบ่มันแก่แล้วเด้นี่ แก่แล้ว แต่สิให้มันใหม่คือจังมันแห้งแข็งๆคือจังอัน หน้าร้อนมันบ่แม่นเด้นั่นน่ะ เพราะมันเป็นหน้าหนาวเนาะตอนนี้มันหนาวแล้วพี่น้องหนาวหนาวเด้นี่ บางอย่างหนาวเลย ก็จำเป็นต้องมาเฮ็ด เพราะว่ากันว่าสิอันสิเฮ็ดกับบ่เฮ็ดจักเทื่อ มีแต่สิเฮ็ด กะตอนนี้ช่วงนี้ holiday นะพี่น้องเขาบ่ได้ไปเฮ็ดงานไป holiday เดือนหนึง ก็เลยมีเวลาอยู่บ้านเนาะก็เลยมีเวลาอยู่บ้าน กันว่า holiday กันว่าบ่อนเฮ็ดงานก็โอ้ยตาลีตาเหลือกฟ้าวไปช่วงนี้ holiday ก็เลยได้อยู่บ้านเฮ็ด อันนี้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน อันคนเคยเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะ คนเคยเฮ็ดงานพ่อน พอไปได้เฮ็ดงานก็โอ๊ยหงุดหงิดเด้ คนเฮาเคยเฮ็ดงาน อันคนบ่เคยเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดบ่ได้เด้อก็เบื่อคือกันนั่นล่ะ สำหรับเฮาเคยเฮ็ดงานน่ะเนาะ สำหรับเฮาเคยเฮ็ดงานเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเฮาก็หงุดหงิดเนาะ บ่ได้คือจังข่อยบ่ อยู่บ้านก็หงุดหงิด อันนั้นอันนี้เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดงานน่ะนะ อันคนบ่เคยเฮ็ดงานเขาไปเฮ็ดงานเขาก็โอ๊ย เบื่อเหนื่อยเมื่อยสิน่ะก็ว่าก็บ่ได้นี่แหละคนเฮากันเนาะมันก็ว่ากันบ่ได้ นี่แหละพี่น้อง เราก็ไม่ว่าใครนะคะ คนเฮ็ดก็เฮ็ดไปคนบ่เฮ็ดก็ ว่าไป ไม้ไผ่จ้าไม้ไผ่ พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ข้อยสิม้วน อันตะข่ายไว้เนาะ ข้อยสิม้วนตะข่ายไว้ เก็บไว้ปีหน้า ไว้ไล่นกปีหน้า <laughs> นี่พี่น้อง ม้วนตะข่ายไว้ ปีบ่หันกระสูกันจนว่า ตัวสิพาน ตัวสิพานกระสูกันกับนกจน ว่าเมื่อย อันเสียงอันแตกๆพี่น้องอันโทษที่เด้อพี่น้องเสียงอันแก๊กๆทั้งพุ่นเนาะเสียงแก๊กๆทั้งพุ่นเขาเฮ็ดอันนั้น อันฟังพุ่นเขาเฮ็ดอัน ฟังวัดแขกนะพี่น้องวัดพี่น้องแขกนะวัดฟังพุ่นนะเป็นวัดแขกเนาะเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นเฮ็ดอันหม่องจอดรถเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่งมาสร้างวัด เพิ่นเพิ่งมาสร้างวัดใหม่หม่องหันหม่องทางข้างฟังพุ่นนะ มันก็เลยดังแต๊ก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 รถแทรกเตอร์เพิ่นนั่น เฮ็ดหม่อง ปรับที่ เฮ็ดหม่องจอดรถวัดแขก วัดพี่น้องแขกเนาะ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่ง ข่อยสิม้วนไว้ นี่ ม้วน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  นี่ พี่น้องเห็นปะ นี่ เอาไปปีหน้าพี่น้องเอาไป ครอบอีกปีหน้าเพราะว่าเขาซื้อแนวมันนี้มามันได้ตลอดไปเลยนะเขาบ่ได้ ว่า ซื้อ ทุกปีทุกปีเขาซื้อทีเดียวจบเลย นี่อันนี้อีกม้วนนึงพี่น้องนี่ อันนี้ม้วนใหญ่มัน นี่ อันนี้ม้วนใหญ่พี่น้องบ่ พ่อใหญ่เราซื้อไว้ให้เพิ่นว่าเมียปลูกผักนกมากินของเมีย นั่นแหละเรายังเป็นศัตรูกับนก ยังเห็นนกแล้วหันสวนเราไล่เลยนะ ห้องใส่กันเถียงกันกับนกพ่อใหญ่ ทำสวนจ้า หัวให้สวน เรียบร้อยแล้วหนึ่งอัน สองอัน เดี๋ยวก็จะเอาอันลวดมัน นั่นมาดึงมันหน่อยพี่น้อง อยากจะข้าวเด้อ นี่ ไปจะเอาอันพลาสติกสีดำๆเนี่ย มามัดมันไว้ เพราะปีหน้าจะได้บ่หลงสาวหาหมองใด อะไรจ้า อ่ะโอ๊ยนี่ก็ ทำไมต้องหลุดจ้าทำไมต้องหลุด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  ไปเลยพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว หนาวก็ต้องสู้พี่น้องเอ้ยบ่มีประเด็นไม่เห็นเจ้าของดิ ของเจ้าของก็ต้องเฮ็ดเอง นี่ เก็บไปก่อน ไปเก็บก่อน